สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้พามาชมน้องใบบุญจ้าเด็กดื้อของเรา เดี๋ยวผมจะไปเกี่ยวหญ้าให้กินนะครับใบบุญนี่จะดันอะไรพ่อ คนนี้นี่นะครับผมดูครับ เด็กดื้อเด็กซนประจำบ้านไร่ใบบุญครับ นี่ครับผม เด็กหญิงใบบุญของเรานะครับผมเด็กน้อยจอมซนนะครับผม ประจำทีมงานของเรา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่มาเลยก็จะมาส้นใส่พ่อเลยนะคนนี้เนี่ยสวัสดีจ้าหนูอยู่นี่จ้าหนูโตเป็นสาวเลยจ้า เฮ้ หนูโตเป็นสาวแล้ว นะครับเด็กหญิงใบบุญของเรา เอามาแบกไปกินคนละแบกแล้วแบกก่อน ปิดกระจกรถน้ำเด้อ ปิดกระจกน้ำ ดูครับ ดูครับดูครับดูครับดูดูความซนดูความซน ดูความดื้อดูความดื้อ ของเด็กหญิงใบบุญของเราดูครับดูครับ โอ้ยลูกบอลสีหลอดบ่เนาะแบบนี้เนาะ สีหลอดบ่เนาะลูกบอลลูกนี้เนาะนี่ครับผมโอ้ยดูครับ ดูครับขาหลัง เลี้ยงบอลเก่งมาก ดูครับเลี้ยงบอลนี่ไม่ต้องห่วงนะครับชำนาญมากดูครับผม ขาหลังเตะปังนะครับผม <laughs> ไม่ใช่เด็กเตะขาหลังปัง <laughs> ปัง <laughs> ขาหลังเนี่ยถนัดที่สุดเลยนะครับผมขาหลังขาหลังตั้งไม่เตะขาหน้าด้วยนี่ขาหลังโอ้ยโอ้ยนั่งทับเลยโอ้ย โอ้ยโอ้ยสนุกมากโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาให้แตกจนได้โอ้ยจะหลอดไหมเนาะจะหลอดไหมเนาะลูกบอลตรงนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูครับเต็มที่เลยโอ้ยสงสารลูกบอลจัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนูคือหนูตัวเล็กนะโอ้ยหนูหนูโอ้ยโอ้ยหายลูกบอลครับดูหายลูกบอล โอ้ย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 แหมบอกบอกพ่อมาทำอะไรหนูอายนะแบบนี้เอ้ยเออตึ้ง นะครับโอ้โหเลี้ยงบอลครับโอ้โหเลี้ยงบอลมืออาชีพมากครับดูครับโอ้โหโอ้โห เลี้ยงบอลนี่ไม่ต้องห่วงครับมืออาชีพนะครับผมมืออาชีพขาหลังตึ้งโอ้นั่งครับ เนี่ยคือเด็กยิงใบบุญของเราครับจอมซนครับโอ้ตีลังกาไปเลยนะครับโอ้ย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 แบนแบนโอ้ยโอ้ยโอ้ยพอโอ้ยแตกแตกแตกโอ้ยแตกบอแตกนะครับผมพี่น้องครับโอ้นะครับโอ้ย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 เอาเอายังไงกับลูกบอลลูกนี้ดีนะครับผมบัตรเทนี้เอาเอาเอาให้แตกว่าพี่น้องโอ้ยแตกแตกแตกโอ้ยโอ้ยตุ้ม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 โอ้ยโอ้ยเสียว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 โอ้ยโอ้ยแหมแค่เราเอ้ยขาหลังซะ เออเอาเลี้ยงก็ไปเลี้ยงก็ไปแล้วโอ้ แตกโอ้ลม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 โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยใบบุญใบบุญนะครับผมนี่ครับความสนของเด็กหญิงใบบุญนี่ครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอิมนี่นี่นี่แรงดีโอ้ไก่วิ่งหนีเลยเอามาอยู่แล้วโอ้ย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 ก้านคอซะเลยโอ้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 ยไหนไงไหนไก่ไปโอ้ยขาหลังขาหลัง แหม รู้จักฤทธิ์เดชใบบุญน้อยซะแล้ว เนี่ยรู้จักหนูน้อยไปซะแล้วเดี๋ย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 วรู้เดี๋ยวรู้ลูกบอลโอ้ยตีลังกาโอ้ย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 นั่งทับซะโอ้ยออกไข่เป็นลูกบอลซะแล้วโอ้ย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 มันเคี้ยว ไม่แตกแล้วไม่แตกมันเคี้ยวมันโอ้ยไล่ไก่ไล่ไก่ตะเลิดตะเลิดโอ้ยสะดุดขาตัวเองเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเตะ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 ตั้ง ตั้ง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 โอ้มาแล้วตั้งเนี่ยมาแล้ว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 โอ้โห นะครับหญิงใบบุญของเรา สนไม่เลือกที่ สนไม่เลือกที่ครับโอ้โหโอ้ยโอ้ยแบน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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย นะครับเนี่ยครับเล่นกันแบบสนุกสนานโอ้เตะขาหลังเตะขาหลัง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 ขาหน้าขาหลังบี้เข้าไปบี้เข้าไปโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยเตะขาหลังอีกขาหลังโอ้ยขาหน้าขาหน้าโอ้ยโอ้ยเอาเข้าไปเขาเอาเข้าไปเอาให้น่วมเอาให้น่วมโอ้ยนวดเข้าไปครับนวดเข้าไป จะไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไม่ไหว มาแล้วมาแล้วเลี้ยงมาแล้วเตะอีกโอ้โห โอ้โหนี่ครับนี่ครับโอ้เตะอีกขาหลังขาหลังขาหลังจระเข้ฟาดหางเนี่ยครับเจอไปแล้วโอ้ ตีลังกงลังกาโอ้ยโอ้ยลูกบอลโอ้ยเจ้าพระคุณเอ้ยนะครับโอ้ยโอ้ยสนุกซะเหลือเกิน เอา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 ดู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 ความน่ารักของหนูเป็นยังไงเราเป็นยังไงแล้วเป็นยังไงแล้วเป็นยังไงแล้วโอ้ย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 มาเอามาลำใส่กรรมการได้ยังไงโอ้ยโอ้ยล้ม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 โอ้เตะขาหลังซะเลย โอ้หมันเขี้ยวหมันเขี้ยวลูกบอลลูกนี้มากโอ้ยไม่แตกไม่แตกไม่ไม่แตกไม่แตกไม่แตกโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ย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 กองเชียร์ของเราหัวใจจะวายตายกับลูกบอลนะครับโอ้ย โอ้เลี้ยงหลบเลี้ยงหลบโอ้ยเลี้ยงหลบโอ้ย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 เลี้ยงเป็นวงกลมโอ้โหโอ้โหโอ้ยหยุดเบรก โอ้กลับไปใหม่ครับ ตั้มมือตั้มมือโอ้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 ยโอ้ยสนุกสนุกก้านคอก้านคอโอ้ตุ้ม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 โอ้ยมาแล้วมาแล้วหยุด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 ตะเลิดตะเลิดเบรกเอ๊ะโอ้ยฟาดหางมาแล้วโอ้ย จะมาใส่กรรมการด้วยแหมเราเป็นแค่กรรมการจะมาอะไรใบบุญ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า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 หยุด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 อย่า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 โอ้ยมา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 ตูม อะไร แหมมันเขี้ยวใส่กรรมการอย่ามาตีเอากรรมการอีกแหมนักมวยนักบอลของเราเนี่ยรวมไปกันไปเลยจะโดนใบแดงนะใบบุญนะแหมจะมาตีกรรมการที่โดนไล่ออกจากสนามมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ห่างทีไปเลยโอ้แม่เกดช่วยเตะด้วย โอ้ย หัวใจจะวายกับเด็กหญิงใบบุญของเรานะครับโอ้ยมาแล้ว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 โอ้ ตุ๊บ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 โอ้ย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  นวดเข้าไปเต็มที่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 เลี้ยงเข้าไปเลี้ยงเข้าไปเลี้ยงหลบเลี้ยงโหลตะเลิดตะเลิดตะเลิดครับจับมาแล้วจับแล้วจับแล้วเตะเตะโอ้ยโอ้ยหลบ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 นี่สับขาหลบโอ้ยเบ็ดโอ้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 ยโอ้ยนะครับผมโอ้ย ใบบุญของเราครับผมสนุกสนานตามท้องเรื่องครับโอ้โหเป็นจริงเป็นจังมากครับงวดนี้ นี่ครับเป็นจริงเป็นจังมากครับโอ้วิ่งกันที่โอ้ขาหลักโอ้เบรกโอ้สไลด์สไลด์สไลด์โอ้ย นะครับเลี้ยงหลบเลี้ยงหลบเลี้ยงหลบเตะอีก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 โอ้ยโอ้โอ้ยออกไปแล้วลูกบอลออกไปแล้วโอ้ทำยังไงทีนี้เอาเข้ามาคืนได้ไหม ทำยังไงจะเอาเข้ามาคืนได้ไหมไหมจะทำยังไง โอ้โหโอ้โหเอาเข้ามาคืนได้อีกโอ้โหเก่งมากครับผมลูกบอลกระเด็นออกไปสามารถเอาคืนมาคืนได้โอ้กัดเลยทีนี้กัดเลยวิ่งเลยครับโอ้โหฟาวแล้วงานนี้ครับผมหมันเขี้ยวโอ้โหเลี้ยงแบบอ่าฝีมือนะครับคันเทพครับคันเทพนะครับโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยลูกบอลดีโอ้ยโอ้ย โอ้ยเอ้ยหมันเกี้ยวหมันเกี้ยวเนี่ยเอ้ยเอาเตะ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 โอ้โหปิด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 พลาดปิดพลาดโอ้ย โอ้โอ้โอ้มาหาพ่อเลยโอ้มาหากรรมการโอ้กรรมการกรรมการหลบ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 โอ้ยโอ้ยกรรมการหยุดกรรมการหยุดโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ตบ มีตบกรรมการด้วยงานนี้โอ้ยจะมาอะไรกับกรรมการเนี่ยใบบุญนะครับผมโอ้เตะขาหลังเตะขาหลังโชว์หน่อยสิเตะขาหลังโชว์สิ แหม อย่ามาดูกำลังหมั่นเคี้ยวดูกำลังสนุกโอ้ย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 ดูขาหลังโอ้ยโอ้ยขาหลังขาหลังที่ถนัดมาก เป็นขาหลังที่ชำนาญมากโอ้ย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 เชียร์ซะเหนื่อยกองเชียร์เราคอแห้งหมดเลยโอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยหยุดหยุดกรรมการไม่เกี่ยวกรรมการไม่เกี่ยว นะครับผมกองเชียร์ของเราเชียร์สนุกสนานเลยวันนี้โอ้ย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 ทำยังไงโอ้ยโอ้ยมากรรมการหยุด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 เบรก โอ้ยมาแล้วแหมนักมวยอะไรจะตีกรรมการแหมธรรมดาเนี่ยเราเป็นแค่กรรมการใบบุญยายายาใบบุญยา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 ใบบุญ เองไม่รู้จักกรรมการเลยนะใบบุญนะ มาแล้ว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 แต่ตุ๊บตุ้มแหม ลูกเตะมหาปลัยวะโอ้ยโอ้ยเอาปุ๊บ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 เอาปุ๊บไม่ให้หลุดไม่ให้หลุดไม่ให้หลุดเลี้ยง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 โอ้โหเลี้ยงขาล่างโอ้โหเลี้ยงหลบข้างครับไม่ให้หลุดครับเลี้ยงครับโอ้โหเลี้ยงบอลเก่งมากโอ้โหโอ้โหดูขาหลังขาหลังขาหลังไม่ถอยมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีมีมีจุดประสงค์อะไรแปลกๆวะเนี่ยมาเนี่ยมีจุดประสงค์อะไรแปลกๆวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่านะใบบุญอย่านะเองจะมาวนเวียนอยู่ในหน้ากรรมการนี่ไม่ได้นะใบบุญนะ เด็กหญิงใบบุญนะครับผมจอมซนจอมซ่าอยู่ในแบบเดียวกันนะครับโอ้โอ้มาแล้วมาแล้วจะมัดใส่แต่กรรมการอย่างเดียวเลยนะครับผมนักบอลของเราตอนนี้ไม่สนใจลูกฟุตบอลแล้วมาสนใจกรรมการอย่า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 เฮ้ยมาแล้ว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 หยุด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 โอ้ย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 แหม ใบบุญอยู่ในเวทีครับใบบุญใบบุญอย่าออกนอกกรอบนะใบบุญนะไม่ได้ไม่ได้ครับผม เอาเอาเอาเตะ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 ขาหลังปังอืมอืมมันเกี้ยวมันเกี้ยวค่อยๆเลี้ยงค่อยๆโอ้ยเตะผิดแหมโชว์โชว์โชว์สับขาหลอกสับขาหลอกสับขาหลอกเอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรทำอะไรจะทำอะไรแหมเลี้ยงให้ดูนะครับนี่ครับอยู่ระหว่างขาได้โอ้โหนี่ครับผม ฝีมือครับ ไปแล้ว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 แหมได้ลูกบอลใหญ่ๆแบบนี้หนูชอบ นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่การติดตามรับชมคลิปของเราอยู่ในขณะนี้ครับชมคลิปของเราแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับภาพกีฬามันๆของเราในวันนี้นะครับผมใบบุญเลี้ยงอย่างสนุกสนานนะครับผม นะครับเป็นคลิปที่ยิงใบบุญเล่นบอลอย่างสนุกครับวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่การติดตามรับชมนะครับขอท่านมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ Thank you very much for watching. Bye bye. I love you ครับ